เชือกต่อไป มาแล้วครับเชือกต่อไปครับ น้องนาโน พังสมบูรณ์ครับมาแล้วโอ้โห สาวน้อยแสนซนครับ ล่าเริงชุดสดใส ผู้ไม่เหมือนใครมีดนตรีในหัวใจอยู่ก็ได้
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
เลี้ยงง่ายโตไวใครๆก็รักหนูอายุ6 ปีครับ
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป
ช้างน้อยสังกัด Elephant Thailand นะครับ
อายุแกได้ไว้จะพอดี
ก็เป็นช้างอยู่ในของ Elephant Thailand นะครับน้ำหนัก
พอ ถึงเราก็แต่งองค์เยืองตายอย่าชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี
1.9 ตัน 1.9 ตันครับผม
ไม่ธรรมดา
สูง
วัดมาอย่างรา
2 เมตรครับนี่โอ้โห
ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิต
ติดตามได้นะครับช่อง YouTube Facebook นะครับ TikTok Elephant Thailand นะครับ
ยายแหลมนันนา ต้องพึ่ง อาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความ
โอ้โหอลังการมากครับดูสิ
เพชรพันล้านรอด้วยนะฮะเนี่ย
แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอา
พอทุกคืนก็ต้องมายืน
โอ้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 
tag team แล้วตอนนี้ tag team แล้ว
กันเดินกันลายทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มาอยากได้สายเอวก็ดีสายที่ควาทีในคืนละเอียดกัน
ผมว่าพ่อควานนี่สนุกกว่าลูกอีกนะฮะ
ใช่แล้ว <laughs> แล้วเอ้ยหนอนะครับเป็นช้างสวยนะครับ แสนทนด้วยเหรอโอ้ย เอายังไงลูก เอายังไงลูก เอายังไงคะ โอ้โห สะบัดแล้วสะบัดอีกครับกำปลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปล่งปลั่ง <laughs> น้องนาโนนะครับเกิดน้องสมบูรณ์นะครับอายุ6 ขวบครับอายุ6 ปีครับ สวยงามมากลูก
เฮ้ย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 
ยาวไปยาวมา
วัยรุ่นอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยแล้ว เฮ้ เกิดโมเชียมันนึอยากรอมันทาเราบางอย่างนามันเกยกันเริกเบือดจับตุ้มกีทาอ้อยชื่อตามเกือดอ้อยเมียนกำเนิดกึดแจะรัวสีวัยรุ่นเพราะไรสมัยสอบไงเมียนมอเตอร์ไซค์จิรัวแต่คเนียเวียเมียนต้องจูเวียเมียนต้องเจียปรับตัวเรือนเคลียดอนแวเลียนองทาแต่ไรก็ทำโย มันเคยจีทาเรียตัวเพอสราตามสลาทางเราจบจรอนปันนาละแตรกลูแตรกเขาเทียมต้องกับปองกาวโคยมาเนื้อโคยมาเนื้ออ้าว หุย เฮ้